เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหลายคนหลายท่านให้เกียรติเข้ามารับชมทักทายพูดคุยกัน กดไลค์ให้กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ คลิปนี้ EP นี้คงไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากมายนะครับตอนนี้นะครับ ครูโด่งจะใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้สำหรับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อนี้ใครมีนะครับสามารถติดต่อมา ดูด้านล่างนะครับติดต่อมาที่โด่ง SC2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ QR Code หรือว่าสะดวก Facebook Fanpage ก็ส่งเหรียญเข้ามาพูดมาคุยกัน เหรียญที่ครูโด่งมาใช้คำว่าประกาศรับซื้อวันนี้เป็นเหรียญ2บาทสีเงินนี่แหละครับ2บาทสีเงิน โดยเฉพาะปีพุทธศักราช 2550 นะครับ ครูโด่งให้เหรียญละ 3,000 บาท 3,000 บาทนะครับปี 2550 เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเหรียญปี 2550 นะครับ ถ้า การผลิตจริงๆ200 กว่าล้านเหรียญ แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องทราบหรือไม่ เวลาเขานำออกมาใช้นะครับเขานำออกมาใช้ไม่ถึง1ล้านเหรียญ และที่เหลือก็นำไปหลอมนะครับไปเป็นผลิตเป็นเหรียญชนิดอื่นราคาอื่นไปปี 2550 จึงเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูง กว่าเหรียญอื่นๆทีนี้ เข้ามาพูดมาคุยกันนะครับเหรียญปี 2550 จำนวนการผลิตเยอะนะครับ200 กว่าล้านเหรียญการออกแบบดีไซน์เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องเห็นไหมครับด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์นะครับผมพระเจดีย์ภูเขาทอง นี่ครับผมวัดสระเกศราชวรมหาวิหารครูโด่งเคยทำคลิป ตามหลังเหรียญเนาะไปเที่ยว ปี 2550 นี่ครับผม นี่คือการออกแบบดีไซน์ปกติแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องครับทราบหรือไม่มีการค้นพบค้นเจอ เหรียญ 2 บาทสีเงินปี 2550 ที่เป็นพระเศียรตรง ที่เป็นพระเศียรตรงนะครับจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูปี 2550 มีพระเศียรตรงร้านใหญ่ๆเขาได้ไปแล้วนะครับ เนี่ย วิธีการตรวจสอบนะจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู ถ้าด้านหัวด้านก้อยหันไปทิศทางเดียวกัน ด้านหัวเน้นย้ำนะครับด้านหัวด้านก้อยหันไปทิศทางเดียวกัน นี่คือพระเศียรตรง 100% เนี่ยแต่เหรียญที่ครูโด่งนำมาเป็นตัวอย่างนี่เป็นเหรียญพระเศียรกลับปกตินะครับขออนุญาตนะครับเหรียญพระเศียรกลับปกติยังไม่รับซื้อ แต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญพระเศียรตรง 2,000 3,000 นี่ได้แน่นอนเลยถ้าเกิดพระเศียรตรง 100% แล้วเหรียญสวยด้วย 3,000 เนี่ยจะถึงนะครับก็ลองดูเนาะปี 2550 พระเศียรตรงมีการค้นพบค้นเจอแล้วใครมีเหรียญสีเงิน เนี่ยไม่จำเป็นต้องปี 2550 ก็ได้แต่ปี 2550 มีการค้นพบค้นเจอใครมีเหรียญสีเงินนะครับจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู เนี่ยจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูถ้าเป็นปี 2550 พระเศียรตรง ทักทายเข้ามานะครับทักทายเข้ามาคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะง่ายๆสั้นๆเลย สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.